ทุกคนอยู่ในช่อง Mook Journey and Family เกิดอะไรขึ้นคะคุณนอน คุณพามาผิดทาง แวะ เติมน้ำมัน
ค่าเข้าอุทยานเหรอ สองคน110ก็คือคนละ40 บาท แล้วก็ยานพาหนะอีก30 บาทค่ะ
นี่นะคะ ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นี่ 11:26 11:26 เดี๋ยวเราจะขึ้นกัน ชมวิววู้ชมวิวเร็วชมวิวยัง ชมวิวละโอเค นี่คือลานหินแตก ใช่ ภูหินร่องกล้า ว้าว นี่ดูป่าเกิน เข้าป่าแล้วฮะ เข้าป่า มาถ่ายในป่าลึก ส่วนใหญ่มันเขียวแล้วเนาะใบมันเขียวละ
สวยมาก
พูดแบบพี่จอง
ใจฟู
เฮ้ยมอนทำอะไรอ่ะ
เผลอ
นี่นะคือสิ่งที่เรา มาเพื่อสิ่งนี้เลยซากุระเมืองไทยแต่
ใช่
ส่วนใหญ่มันจะ เขียวๆแล้วแต่ไม่เป็นไรเราก็ enjoy กับสิ่งที่มี
ชื่นใจ ใช่ใจฟูแล้วเจอแค่นี้ก็ใจฟูแล้ว
ใจฟูมา ก็
สวย
เราก็เดินทางมาประมาณหลายนาทีอยู่ แล้วผมก็เฮ้ เป็นอย่างนั้น
เอ้ยมีแดดแล้วดีอ่ะ
ว้าว แม่โชว์ดิโชว์ใบโชว์ใบ ว้าว
เย็น
ว้าว นี่คือต้นของมัน ดูนะคะว่าดอกเมเปิลเราจะถ่ายแม่ยังไงให้สวย
ใบเมเปิลค่ะ
ก็ใบเมเปิลไงก็จะถ่ายแม่ถ่ายใบเมเปิลกับแม่ยังไงให้ออกมาสวย
เมื่อกี้เธอบอกดอกเมเปิลค่ะ
ขอโทษใบเมเปิลพอใจยัง
โอเค
มาดูกันนะ เริ่มเลย เอ้ยแม่ทำอย่างนั้นแม่ทำเมื่อกี้แม่ทำแบบเมื่อกี้ไว้ข้างๆอ่ะ เออ หนึ่งสองน่ารัก โอเคน่ารักฟุดๆใบเมเปิลบ้างเนี่ยหนึ่งสอง บังได้ไหมอ่ะ <laughs> เป็นแบบนั้นไป โอเค แล้วมาดูผลลัพธ์กัน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ที่จริงมังแล้วนะ ก็สำหรับทริปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะรูปมาฝากทุกคนกันแล้วก็เดี๋ยวเอ้ยมันเป็นไม่ใช่เลนส์วายด้วยซ้ำ ก็เดี๋ยวก็ลงแล้วใช่ไหม ก็ลงแล้ว
น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่ง ก็ถึงที่จอดรถ
เอาไป โอเคก็คือเมล็ดกาแฟใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นสวนกาแฟค่ะ เขาปลูกที่ด้านหน้าอุทยาน
เรากำลังเข้าไปดูอะไรกันฮะ
ดอกกระดาษ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
พี่โชเฟอร์เขาบอกมา
อะไรต้น
กาแฟ
กาแฟ
ใช่เหมือนที่จองไทยแลนด์บอกว่านาข้าวเด็กๆกับนาข้าวผู้ใหญ่
<laughs> ว้าว เธอวัยเกษียณอย่างเรา สองคน
ฉันบังต้นไม้ไหม
บังหมดละไม่รู้ละ
ฉันจะได้ตัวเล็ก
เอารู้สึกว่าหน้าใหญ่อยู่คนเดียว หนึ่งสองสามเอ๊ะ นี่นะฮะ กลับมาลงมาหิวข้าวกินข้าวก่อน เอ๊ะซื้อมันมากินด้วย อร่อยไหม หิวอะ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ
จ้ะ 4:30
จบทริปสำหรับวันนี้ครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ บ๊ายบาย
บาย